เจนนี่โพสต์คลิปเยาะเย้ยลิลลี่ที่ร้องไห้ปล่อยโฮบนรถหลังรู้สึกว่าไม่มีใครสนใจค่ะจากกรณีทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นงานเข้าเต็มๆค่ะหลังจากโดนเก้าเกิกพลนักร้องชายที่ร่วมร้องเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวออกมาแฉว่าโดนโกงค่าเงินก็มีประเด็นกันต่างๆมากมายถกเถียงกันไปเรื่อยๆล่ะค่ะแต่ระหว่างที่เขาคาอยู่ในชั้นศาลในช่วงนี้สาวเจนนี่และค่ายได้หมดท่าสดชื่นก็ยังคงเดินหน้าเล่นคอนเสิร์ตตามจังหวัดอื่นๆแทบทุกวันเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่าคิวงานก็ยังคงแน่นเหมือนเดิมแม้มีข่าวฉาวอย่างหนักในช่วงแรกก็ตามอย่างไรก็ตามล่าสุดนี้สาวเจนนี่ได้โพสต์คลิปน้องสาวอย่างลิลลี่ปล่อยโฮร่ำไห้ในรถค่ะพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าคือวันนี้นางชวนเจนนี่คุยหลายรอบแต่เจนนี่ไม่ได้ยินก็เลยไม่ได้ตอบนางเลยคิดว่าไม่สนใจนางก็น้อยใจประมาณนี้แหละโอ้ดีกันนะงานนี้ทำเอาแฟนคลับเอ็นดูหนักมากในความน่ารักของน้องลิลลี่ที่กลัวพี่สาวจะไม่รักนั่นเองค่ะ